ไปว่ากันต่อที่นโยบายสำคัญของพรรคก้าวไกลหลายเรื่องค่ะที่คนในพรรคเพื่อไทยใช่ไหมบอกว่าสู้ไปโกหกไปใช่ไหมคุณอดิศร
เอ่อคุณอดิศรสู้ไปโกหกไป
สู้ไปโกหกไปเนี่ยนะคะเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันทำทันทีซึ่งเป็นนโยบายสำคัญเรื่องหนึ่งที่พรรคก้าวไกลได้หาเสียงกันเอาไว้แต่ว่าวันที่คุณพิธาไปพูดกับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ออกมาบอกว่าเราคงไม่ทำแบบกระชาก
อืม
นะเราก็ต้องคุยกับภาคีอะไรนะคณะกรรมการไตรภาคีนะคะซึ่งก็ดูแล้วทำให้หลายๆคนก็รอการความชัดเจนของพรรคก้าวไกลว่าจะอย่างไรเมื่อวานนี้คุณศิริกัญญาตันสกุลตอบคำถามนักข่าวซึ่งฉันคิดว่าอันนี้ชัดเจน
ไตรภาคี อ่า อืม
แต่เขามีวิธีการในการตอบให้มันฟังดู ซอฟลงแต่พอตีความแล้วมันซอฟไหมล่ะ
คือฟังดูซอฟต์ลง แต่อีกคนบางกลุ่มจะฟังดูแล้วงงงงยิ่งขึ้น
อืม
สรุปว่าจะทำหรือไม่ทำ
ค่ะ
อืม
ทำไงอ่าคุณศิริกัญญาตันสกุลนะคะตอบคำถามนักข่าวกับเรื่องของค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน นักข่าวถามว่าที่หาเสียงว่าภายในร้อยวันแรกอ่ะ
อืม
จะสามารถทำได้หรือไม่คุณศิริกัญญาก็บอกว่าการขึ้นค่าแรงต้องใช้กลไกทางฝ่ายบริหารดังนั้นจะเริ่มต้นเดือนหน้านับหนึ่งได้เมื่อจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยและมีครม.เรียบร้อยแต่ทั้งนี้จำเป็นต้องมีการพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อหารือเรื่องนี้เช่นเดียวกันการที่พรรคก้าวไกลยึดถือนโยบายของพรรคเป็นหลักอาจจะเป็นการไม่ให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ
อ๋อนี่นี่
คือจะมาบอกว่าเราหาเสียงไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นจะต้อง สี่ร้อยห้าสิบ เท่านั้นเนี่ย ถ้าคิดแบบนี้แล้วทำทันทีแล้วพรรคร่วมของเราเขาจะยังไง
อ๋อเอาแต่ของเราเดี๋ยวประกันไม่ให้เกียรติกัน
เออไม่ให้เกียรติกันนะคะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณศิริกัญญาค่ะ
มีการพูดถึงกันมากในหน้าสื่อมวลชนก็คือเรื่องของค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะซึ่งเพื่อไทยก็ได้ให้สัญญาณในทางบวกมาว่าไม่ขัดข้องถ้าก้าวไกลจะดำเนินนโยบายนี้เป็นต้นแต่ยังมีอีกหลายนโยบายที่จำเป็นที่จะต้องพูดคุยนะคะรวมไปถึงนโยบาย Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันว่าสรุปแล้วจะมีการดำเนินการในนโยบายนี้หรือไม่นะคะและยังมีนโยบายอื่นๆอีกมากมายซึ่งถ้าพรรคใดพรรคหนึ่งตัดสินใจทำแล้วมันจะมีผลกระทบ ต่อเนื่องกับนโยบายอื่นๆที่จะต้องดำเนินการร่วมกันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่จะพูดคุยเพื่อสุดท้ายได้ข้อสรุปก็จะเป็นนโยบายที่จะใช้ในการแถลงต่อรัฐสภานะคะ ดิฉันคิดว่าหลายๆผู้ประกอบการก็คงจะมีความกังวลใจนะคะในเรื่องของต้นทุนที่จะสูงขึ้นนะคะแต่ว่าเราก็ยังคงเดินหน้ายืนยันนะคะว่าจะมีมาตรการที่จะมาช่วยเหลือเยียวยาอย่างเหมาะสมแน่นอนว่า หลายหลายบริษัทอาจจะยังคงกังวลนะคะว่าการเยียวยาจะไม่เพียงพออย่างไรเนี่ยเรายังคงที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็นว่าจะทำอย่างไรที่จะสามารถที่จะเดินหน้าไปพร้อมๆกันได้เมื่อค่าแรงต้องเพิ่มขึ้นค่ะ
ถ้าถ้าถ้าพูดชัดเจนว่าค่าแรงเนี่ยเราจะขึ้น สี่ร้อยห้าสิบ บาทภายใน หนึ่งร้อย วันแรกเนี่ยสามารถพูดได้ชัดเจนไหมครับ
ตอนนี้นะคะในฐานะที่เป็นนโยบายของพรรคที่บรรจุไปแล้วว่าเป็นหนึ่งร้อยวันนะคะ เอ่อ เราพูดได้เต็มที่อยู่แล้วนะคะในฐานะที่เป็นนโยบายของพรรคนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องมีการพูดคุยกับพรรคร่วมนะคะหารือในประเด็นต่างๆเช่นเดียวกันนะคะคือไม่อยากที่จะให้เป็นการที่จะเป็นการส่งสัญญาณว่ามีการเลือกกระทรวงกันแต่อย่างใดนะคะเพราะว่ากระบวนการเจรจาในเรื่องของตำแหน่งยังไม่เสร็จสิ้นการที่พรรคก้าวไกลยึดถือเอานโยบายของพรรคเป็นหลักเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการไม่ให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ
ครับ
ก็คนฟังอาจจะต้องงงๆเล็กน้อยนะคะเพราะว่าตอนหาเสียงเนี่ยบอกว่า จะสามารถขึ้นค่าแรงได้ทันทีภายในร้อยวันแรกคำว่าภายในร้อยวันแรกก็หมายความว่าพอได้เป็นรัฐบาล
อืม ครับ
ในช่วงร้อยวันแรกก็คือเท่าไหร่สามเดือน
สามเดือนอ่า
สามเดือนจะจัดการขึ้นค่าแรงให้สี่ร้อยห้าสิบบาททันทีแต่พอฟังการให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่เหมือนกับว่าเราก็ต้องไปคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลก่อน
ตอนนี้ ทางออกในการทำไม่ได้เนี่ยอยู่ที่
พรรคร่วม
การเป็นรัฐบาลผสม
อ่า
นะ อยู่ที่เกียรติยศนะต้องให้เกียรติกัน
ค่ะ
นะ
คือถ้าหากว่าทำไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็มีข้ออ้างอะค่ะ
อ่า
มันอาจจะมีข้ออ้างว่าก็พรรคร่วมรัฐบาลเขาเขาไม่เอาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาหาทางออกร่วมกันว่าจะเอาเรื่องนี้ยังไงมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราหาเสียงเอาไว้นะคะ
คือฟังคุณสุกัญญาพูดเมื่อวานนี้นะครับคือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าไอ้การคิดนโยบายหาเสียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทนี้เนี่ย นะวันนี้เราพูดได้เลยว่าเป็นการคิดแบบ ที่ตอนคิดก็ ไม่รู้ว่ามั่นใจว่าอย่างไรถึงทำได้นะครับแต่ว่าคิดว่าในมุมการหาเสียงคือออกไปแล้วมันโดน เพราะว่ามีมีอยู่นิดนึงคุณนันทิยาเมื่อกี้คุณสุกัญญาบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
มีสัญญาณที่ดีนะครับที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เริ่มจะเห็นด้วย อย่างที่หลายคนบอกว่าไอ้การจ่ายค่าแรงเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าพรรคเพื่อไทยจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ปัญหามันอยู่ที่ว่าผู้ประกอบการ
อืม
ที่วันนั้นคุณพิธาไปคุยกับสภาอุตสาหกรรมไง
ค่ะ
แล้วเขาเอ่อนั่งคุยให้คุณพิธาฟังเนี่ยโอ้ทำแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวคุณพิธาหน้าน้ำมุ้ยอยู่นั่นน่ะ
ก็โดนโดนหนักเหมือนกันนะ
อ๋อ แล้วสื่อไม่ค่อยออกด้วยนะไอ้คลิปเนี่ย
ค่ะเหรอ
อ๋อผมก็งงว่าทำไมไม่ค่อยแพร่หลายมันแต่ในโซเชียลมันมี
อ๋ออ๋อ
นะครับ คือมันไม่ได้อยู่ที่ว่าพรรคไหนจะโอเคหรือไม่โอเค
ค่ะ
คุณต้องถามผู้ประกอบการและยิ่งตลกเข้าไปใหญ่
ที่มาบอกว่าต้องยินดีเปิดรับฟังความเห็นใช่ไหม
ไปฟัง อ่า ที่บอกว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะมีการเยียวยาผู้ประกอบการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับขึ้นมาพวดเดียวร้อยกว่าบาทเนี่ย จะเยียวยาอย่างไงนะครับแล้วก็ ถ้าไม่เพียงพอ มาคุยกันว่าจะทำยังไงต่อแสดงว่าคิดไม่ครบสิ
คิดไม่รอบด้าน
คิดไม่ครบสินะครับ
เพราะว่าจริงๆมันต้องเป็นที่รู้กันไงคะว่าการขึ้นค่าแรงเนี่ยรัฐบาลไม่ได้เป็นผู้จ่าย
ครับ
คนจ่ายคือผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นการจะได้ตัวเลข
อ่า
สี่ร้อยห้าสิบ บาทมาเนี่ย เราเข้าใจว่า มันน่าจะผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบว่าถ้าขึ้นพรวดเดียวไปถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาททันทีเนี่ย พรรคก้าวไกลจะมีมาตรการ
อืม
ในการเยียวยายังไงซึ่งซึ่งพอได้ยินมาบ้างนะคะว่ามาตรการในการเยียวยาก็คือเรื่องมาตรการทางภาษี
อ่าเรื่องภาษี
อ่าแต่ฟังดูเหมือนกับว่าผู้ประกอบการเองก็ยังไม่พอใจ
อืม
กับมาตรการในการเยียวยานี้ ซึ่งในตอนหาเสียงเนี่ยเราก็เข้าใจว่าเขาก็น่าจะคิดมาอย่างรอบด้านแล้วแต่นี่คือบอกว่าก็บอกมาว่าจะให้เราเยียวยาอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะมารับฟังความเห็นแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะ
อืม อืมนะครับ